นี่คืออาหารจานด่วนรสชาติแบบไทยๆ มีแค่เพียงไมโครเวฟก็ทำได้ ทำที่ไหนก็ได้ สะดวกรวดเร็วใช้เวลานาที สวัสดีเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำเมนู ผัดพริกเนื้อ ราดข้าวนะครับ ด้วย ไมโครเวฟ อันนี้มาดู เริ่มจาก นี่นะครับ เนื้อสไลด์ แล้วก็สมุนไพรนี่ ก็จะมีตั้งแต่โหระพาขิงพริกกระเทียมเห็ด แครอทแล้วก็ ถั่วฝักเขียว เราก็ใช้ ข้าวกล้องครับ นี่คือ สิ่ง ที่เราจะ ใส่ลงไปในเมนูวันนี้ แล้วเราก็จะมีการจับเวลาด้วย เรามาเริ่มกันเลย ก็เริ่มจากข้าวใส่จานลงไปก่อนครับ จากนั้นก็มาเตรียมผัก ก็เป็นแครอทใส่สัก3ชิ้น จากนั้นก็เป็นเห็ดครับ ก็เพิ่มสีเขียวสักหน่อยเพื่อความสวยงาม จากนั้นเราก็จะไป อบในไมโครเวฟ ด้วยเวลา1 นาทีครึ่ง อบเสร็จเรียบร้อยนะครับ1 นาทีครึ่ง จากนั้นก็จะใส่ เนื้อลงไป ตามด้วยขิง กระเทียม แล้วก็พริก แล้วก็จากนั้นก็เอาไปอบอีก 1 นาที นี่ก็อบเสร็จเรียบร้อยนะครับ อีก 1 นาที ก็เนื้อก็สุก เดี๋ยวเราจะมาดู เนื้อกันนะครับ ในส่วนของเนื้อที่โปะอยู่บนข้าวนะครับ ก็ดูสีก็ สุก ครับดูจากเนื้อตรงนี้นะครับ ก็สุกสี ก็ประมาณ ออกเป็น สุก ส่วนในตัวของผักดูตั้งแต่เห็ดสีก็สุกนะครับ แครอท ก็ทุกอย่างก็ สุกกำลังดีนะครับ ก็ด้วย 1 นาที อันนี้มันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ ท็อปปิ้งด้วยสมุนไพรนะครับ แล้วก็วาง ไปที่หน้าด้วย ใบโหระพา นี่ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็น ข้าว เนื้อผัดพริก ไมโครเวฟ ไม่ใส่น้ำมัน เราก็สรุปว่า เป็นอาหารจานเดียว ข้าว ผัดพริกเนื้อ ครับไมโครเวฟ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ